สวัสดีครับ พบกับครูอุดรสอนOnlineนะครับกับ วิชาภาษาไทยนะครับในการเรียนรู้ที่สี่นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ นะครับ ในภาคเรียนที่สองททหาร สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ การพูดแสดงทัศนะ นะครับ แล้วก็การพูดอภิปราย การแสดงทัศนะเนี่ยนะครับทัศนะคำว่าทัศนะ ทัศนะทัศนะก็คือ การมองการเห็นอย่างพวกนี้นะครับก็เป็นทัศนะนะครับ การพูดแสดงทัศนะ ทัศนะก็หมายถึง การเห็น ความเห็น สิ่งที่เห็นนะครับ ฉะนั้นการแสดงทัศนะจึงหมายถึงการแสดงความเห็นหรือสิ่งที่เห็น ซึ่งมีทั้งการพูดแสดงความรู้สึกนึกคิดนะครับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น และเป็นที่สนใจของคนทั่วไป การแสดงทัศนะให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อถือนะครับคล้อยตาม ควรแสดงข้อเท็จจริงควรแสดงข้อเท็จจริงนะครับและก็ใช้เหตุผลเพื่อช่วยให้ เรื่องที่พูดน่าสนใจและมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือการพูดแสดงทัศนะนะครับ ทำไมจะต้องพูดแสดงทัศนะด้วยนะครับ ก็ เพื่อแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่พูด เพราะคนเราเนี่ยครับก็จะมีความคิดเห็นนะครับเมื่อเรารับสารด้วยการ ฟังการดูนะครับรับรับมาแล้วนะครับเราก็ ต้องมาวิเคราะห์มาแยกแยะนะครับแล้วก็แสดง ข้อ เท็จจริงแสดงความคิดเห็นที่เราได้รับมานะครับ อันที่สองครับเพื่อชี้ประเด็นสำคัญแก่ผู้ฟัง ให้ผู้ฟังได้เห็นประเด็นสำคัญนะครับ ว่า เรื่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นมีประเด็นสำคัญอะไรบ้างครับ อันที่สาม เพื่อสนับสนุนหรือโต้แย้งต่อเรื่องหรือข้อคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีเหตุผลนะครับ ย้ำนะครับ อย่างมีเหตุผลนะครับอย่างมีเหตุผล เพราะบางครั้งนะครับ ความคิดเห็นของคนเราเนี่ยมันต่างกันนะครับความคิดเห็นของคนเราต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการแสดงความคิดเห็น ให้ผู้อื่น เชื่อตามเรานะครับโดยใช้เหตุ และผลนะครับมาประกอบนะครับ อันที่สี่ครับเพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟัง ครับตอบสนอง ต่อทัศนะของผู้ที่พูดเองครับ ผู้ฟังได้ฟังแล้วนะครับก็ ตอบสนองความคิดเห็นนะครับ ที่ผู้พูดได้พูดไปครับ อันที่ห้านะครับ เพื่อโน้มน้าวใจให้ผู้ฟังคล้อยตามและเห็นด้วย โน้มน้าวนะครับให้ผู้ฟังนะครับเกิดความคล้อยตาม เห็นด้วยกับผู้ที่พูดออกไป ครับ ทีนี้ความหมายและความสำคัญของการพูดอภิปราย การพูดอภิปรายนะครับหมายถึงการพูดเพื่อแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความรู้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างกว้างขวางนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่การหาข้อสรุปในการแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งได้อีกด้วย นะการพูดอภิปรายก็เป็นการพูดแสดงทัศนะประเภทหนึ่งด้วยนะครับ เราอาจจะเห็นเขาการอภิปรายนะครับ ในสถานที่ต่างๆอย่างเช่นอภิปรายใน สภาครับสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีการอภิปรายนะครับ ยกเอาเหตุนะครับเอาเหตุผลยกเอาข้อมูลต่างๆมากล่าวอ้างนะครับเพื่อให้ผู้ฟังนั้นเกิดความคล้อยตามโน้มน้าว ให้ คล้อยตามผู้พูดนะครับ จุดมุ่งหมายของการพูดอภิปราย การพูดอภิปรายนะครับ กับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดและประสบการณ์ครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดประสบการณ์ของผู้พูดนะครับกับผู้ฟังนะครับ อันที่สองครับเพื่อหาข้อสรุปหาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับ ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หาข้อสรุปนะครับ ฉะนั้นเวลาจะพูดอภิปรายก็ต้องมีการ หา ข้อมูลนะครับหาข้อมูลมากล่าวนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ข้อสรุปนะครับ อันที่สามเพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้หรือความก้าวหน้าทางวิชาการใหม่ๆ สี่ เพื่อให้ผู้อภิปรายและผู้ร่วมอภิปรายได้เข้าใจหลักการในการปฏิบัติตนร่วมกัน ครับ หาแนวทางให้ได้ข้อสรุปร่วมกันครับ อันที่ห้าครับเพื่อให้ผู้อภิปรายและผู้เข้าร่วมอภิปรายได้เข้าใจหลักการอภิแสดงความคิดเห็นแบบประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะครับ ความ เท่าเทียมกันเสมอภาคนะครับได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระนะครับ อันที่หกครับเพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลต่างๆได้แสดงออกแสดงเหตุผลตามสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ครับ ก็เปิดโอกาสให้ ได้แสดงออกอย่างเท่าเทียมนะครับ ประเภทของการพูดอภิปราย พูดอภิปรายมี อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง อภิปรายในกลุ่มอภิปรายในกลุ่มนะครับในกลุ่มย่อยๆกลุ่มเล็กๆนะครับ การสนทนากันในวงสภากาแฟในขณะที่นั่งร่วมกลุ่มกันนะครับ สามสี่ คนพูดคุยกัน ก็จัดเป็นการพูดอภิปรายนะครับในกลุ่มย่อยนะครับ การพูดอภิปรายนะครับในที่ประชุมชนก็คือใน ที่ที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับ การพูด ในที่ประชุมอย่างนี้ครับครับก็เป็นการพูดในที่ประชุมชนการประชุม ของหมู่บ้านครับการประชุมของกลุ่ม ของหน่วยงานอะไรพวกนี้ก็เป็นการพูดอภิปรายในที่ประชุมชนครับ อภิปรายในที่ประชุมชนมีอภิปรายเป็นคณะครับเป็นคณะ อภิปรายแบบซิมโพเซียมแบบซิมโพเซียมมีการแสดง นิทรรศการนะครับมีการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยน ความ รู้ความคิดความคิดเห็นอะไรครับ ก็จัดเป็นการอภิปราย แบบในที่ประชุมชนชนิดหนึ่งนะครับ อภิปรายซักถามอภิปรายพูดคุยซักถามสนทนาโต้ตอบซักถามกันนะครับอภิปราย สัมมนาอย่างนี้ก็จัดเป็นการพูดนะครับอภิปรายเช่นกันครับ ทีนี้บทบาทหน้าที่ของผู้ดำเนินการอภิปรายก็จะมีผู้ดำเนินการอภิปรายทำอะไรบ้างครับหนึ่ง ประสานงานกับคณะผู้อภิปรายก่อนล่วงหน้านะครับผู้ที่จะดำเนินการนะครับว่าจะ พูดอภิปราย ดับใครก่อนหลังนะครับอภิปรายต้องก็ต้องไปการประสาน สารความประสานงานนะครับกับ ฝ่ายที่จะคนที่จะพูดอภิปราย อันที่สองครับ จะต้องเตรียมศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่จะอภิปรายนะครับให้ให้ ได้พอสมควรครับต้องได้ความมีความรู้ในเรื่องนั้นด้วยนะครับผู้ที่ดำเนินการอภิปราย อันที่สามเริ่มต้นการอภิปรายโดยกล่าวทักทายผู้ฟัง กล่าวความเป็นมา ความสำคัญของการอภิปรายการอภิปรายในครั้งนี้มีความสำคัญอย่างไรความเป็นมาอย่างไรบ้างครับก็คือเริ่มต้นอารัมภบทในส่วนที่ จะอภิปรายนะครับ อันที่สี่ครับมีการกล่าวทักแนะนำแนะนำนะครับคณะผู้อภิปรายตามลำดับครับ ที่เป็น ผู้ดำเนินการอภิปรายหรือเป็นก็คล้ายๆกับเป็นพิธีกรนะครับในการดำเนินการในการจัดการให้มีให้มีการอภิปรายนั้นนะครับหรือถ้าในที่ประชุมก็จะเป็น ประธานประธานสภาครับเป็นผู้ลำดับนะครับว่าใครจะพูดก่อนหลังนะครับ ผู้ ใคร เหมาะสมที่จะพูดตรงนี้ไม่พูดตรงนี้ไม่ควรจะ เป็นผู้ตัดสินนะครับเป็นผู้ตัดสินว่าคำนี้ใช้ได้ไหมคำนี้ใช้ไม่ได้ อะไรยังไงนะครับก็จะเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับ ห้าครับกล่าวเชิญผู้อภิปรายพูดตามลำดับพร้อมทั้งสรุปประเด็นสำคัญเพื่อนำไปสู่ ผู้อภิปรายคนต่อไปครับเมื่อมีการลำดับคนนี้พูดแล้วนะครับจะ โยงเชื่อมโยงไปถึงผู้ที่จะอภิปรายคนต่อไปด้วยครับ ที่หกครับกล่าวสรุปสาระสำคัญทั้งหมดของการอภิปรายเมื่อผู้อภิปรายพูดครบ ก็กล่าวสรุปครับ เจ็ด เชิญผู้อภิปราย ขออภัยครับเชิญผู้ฟังการอภิปรายซักถามและแสดงความคิดเห็น ซักถามแสดงความคิดเห็นก็เป็นหน้าที่ของผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับจะให้ จะเชิญใครเป็นผู้ซักถามครับ แปดครับ สรุปสาระสำคัญครับ เนี่ยเมื่อดำเนินการอภิปรายมาจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วผู้ดำเนินการอภิปรายก็ต้องมีการสรุปสาระสำคัญ ตลอดจนข้อเสนอแนะแนวทางในการแก้ปัญหาที่คณะผู้อภิปรายและผู้เข้าร่วมการอภิปรายได้แสดงความคิดเห็นร่วมกัน แล้วก็ ปิดการอภิปรายนี่คือหน้าที่ของผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับ ทีนี้มาดูคุณสมบัติของผู้ดำเนินการอภิปรายบ้างครับ ผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับ มีส่วนสำคัญที่ทำให้การอภิปรายดำเนินไปอย่างราบรื่นบรรลุจุดมุ่งหมายผู้ดำเนินการอภิปรายจะต้องมีวาทศิลป์มีศิลปะในการพูดนะครับ มีความรู้มีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นนะครับ มีองค์ความรู้ในเรื่องที่จะพูดอภิปรายสามารถแสดงความคิดเห็นร่วมกับผู้อภิปรายได้ ซึ่งก็ควรมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับสำหรับผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับ อันแรกครับมีทักษะมีทักษะก็คือมีความรู้นะครับ มีศิลปะนะครับมีวาทศิลป์มี เลือกใช้ถ้อยคำนะครับ มีศิลปะในการพูด สองครับมีบุคลิกภาพที่ดีน่าเชื่อถือครับ บุคลิกภาพแต่งกายเหมาะสมนะครับ ท่าทางครับการใช้วาจาการใช้คำพูดอะไรต่างๆนะครับ กิริยามารยาทอะไรต่างๆนะครับเป็นบุคลิก นะครับ ในการให้ เกิดความน่าเชื่อถือนะครับ อันที่สามครับมีความรู้ในเรื่องที่จะอภิปรายสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างถูกต้องอันนี้ก็ เป็นผู้ที่ ดำเนินการอภิปรายจะต้องแสวงหาความรู้ในเรื่องนั้น ให้ชัดเจนนะครับในเรื่องที่จะอภิปรายนั้นนะครับ สี่ครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการเชื่อมโยงแนวคิดของผู้อภิปรายแต่ละคนให้สอดคล้องสัมพันธ์กัน นะเชื่อมโยงคนนี้พูดแล้วเชื่อมโยงให้สอดคล้องนะครับ ห้า มีปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนี่สำคัญนะครับมีไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับในสถานการณ์เวลา เวลาเขาพูดอภิปรายนะครับพูดอภิปรายกันครับ บางครั้งผู้อภิปราย สองฝั่งนะครับคนหนึ่งพูดเสร็จอีกคนหนึ่งเขาก็มีการทักท้วงมีการ เห็นว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับพูดในออกนอกนอกขอบเขตอะไรพวกนี้ก็จะมีการทักท้วงมีการอะไรนะครับ ผู้ที่ดำเนินการอภิปรายก็ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหานะครับ หกครับวางตัวเป็นกลางในการดำเนินการอภิปรายนะครับต้องเป็นกลางนะครับให้โอกาส นะครับผู้ที่อภิปราย นะครับเสมอเท่ากันเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เจ็ด เคารพในความคิดเห็นของผู้อภิปรายตลอดจนผู้ฟัง นะครับ ให้ ผู้ฟังให้ผู้อภิปรายได้แสดงความคิดเห็น ครับเมื่อแสดงความคิดเห็นก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความคิดเห็นและก็เคารพนะครับในความคิดเห็นของของผู้อภิปรายและก็ผู้ฟังด้วยนะครับ แปด มีความสามารถในการสรุป ข้อความและจับประเด็นสำคัญของผู้อภิปรายสรุปข้อความจับประเด็นสำคัญนะครับ สุดท้ายก็ต้องสรุปได้จับประเด็นสำคัญได้นะครับสำหรับผู้ดำเนินการอภิปราย เก้า รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน ปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ เนี่ยนะครับสำคัญเช่นกันนะครับ สิบครับรักษาเวลาในการอภิปรายนะครับให้เวลาผู้อภิปรายพูดเท่าไหร่ เป็นเป็นผู้ที่ผู้ดำเนินการอภิปรายก็จะต้องคอยเตือนนะครับคอยเตือนว่าจะหมดเวลาแล้วนะหรือให้เวลาเท่านี้นะนะครับรักษาเวลาครับ ครับสำหรับ การ พูดแสดงทรรศนะและการพูดอภิปรายนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทบทวนนะครับเนื้อหาต่างๆนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ทบทวนเนื้อหาต่างๆนะครับทำความเข้าใจในเนื้อหา ครับ และ พบกัน อีกครั้งนะครับใน เรื่องต่อไปครับสำหรับ วันนี้ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ